สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นพระร่วงนั่งนะครับเนาะ พระกรุคลองกระเทียมนะครับเนาะจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับก็จะมาชมพระสองพระนะครับแล้วก็จะมาบอกกล่าวกันนะครับว่านะครับ พระดีนะครับไม่จำเป็นต้องแพงนะนะครับ พระรุ่นนี้นะครับเป็นพระดีอีกรุ่นหนึ่งที่ที่ผมแนะนำให้ใช้นะครับและก็ราคายังไม่แพงนะครับผมนะ ก็นะครับพอดีนะครับพอดีเม้นเกี่ยวกับที่ผมเคยลงไปนะครับพระกรุวัดคลองกระเทียมเนี่ยนะครับมันมีเม้นเด้งขึ้นมาบ่อยๆนะครับก็จะมีพี่ท่านหนึ่งถามว่านะครับมี พระรุ่นนี้มีปลอมเยอะไหมมีเกเยอะไหมนะครับผมก็ตอบไปแล้วล่ะนะครับเนาะ ก็พระรุ่นนี้ยังไม่ค่อยมีปลอมนะครับเพราะ พระยังเพราะยังพระยังเล่นหากันยังไม่แพงนะนะครับ ก็ดีพอดีเลยนะครับพอดีผมได้มาใหม่สององค์นะครับไม่ใช่องค์ที่ลงในคลิปครั้งก่อนนะครับผมได้มาใหม่สององค์นะครับก็ มันประจวบเหมาะกันพอดีนะครับเนาะเขาเขาเม้นมาพอดีผมก็ได้มาสององค์ก็เลยมา จะมาทำคลิปอีกทีนะครับเนาะว่าพระดีนะครับไม่จำเป็นต้องแพง นะครับผมนะ ก็นะครับก่อนจะไปดูแนวทางการเล่นหานะครับนะบอกกันก่อนนะครับเนาะนะครับ พระรุ่นนี้นะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับเนาะนะครับ ถ้าคนเล่นพระนะครับมันจะมีสายนะครับสายหลวงปู่มั่นเนาะสายวัดป่านะครับสายสมเด็จโตนะครับสายหลวงปู่ทวดนะนะครับสายเครื่องรางนะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับเนาะ มันจะเป็นสายของหลวงปู่เดินหนนะครับอีเกสาโลนะครับเนาะหรือไม่ก็หลวงปู่เทพโลกเทพโลกอุดรนะครับเป็นสาย เป็นเขาเรียกว่าสายพระในดงนะครับเนาะคือท่านจะมีปาฏิหาริย์มากมายนะครับท่านจะมาในรูปแบบต่างๆนะครับเนาะที่จะมาจะมาสอนพวกพระธุดงค์ที่คิดดีทำดีนะครับเนาะเหมือนตัวพอพานก็ใช่นะนะครับท่านมาในรูปภิกษุรูปหนึ่งแล้วก็มาสอนวิชานะครับเนาะตัวพอพานตัวพอที่จุดที่เป็นการทูบนะครับเนาะ ท่านจะเป็นอย่างนั้นนะครับเนาะแล้วพระรุ่นนี้นะพี่นะ เวลาท่านมาเนี่ยท่านจะมาแบบเหมือนมาประทับร่างพระเกจิยุคปัจจุบันนะครับเนาะก็คือมาโปรดเหมือนเป็นร่างทรงนะครับเนาะแล้วพระรุ่นนี้นะครับท่านหยิบในอากาศนะครับท่านหยิบคือมีสิทธิ์รู้กันนะครับสายท่านนะครับท่านหยิบในอากาศนะครับ เอาพระรุ่นนี้แจกสิทธิ์นะครับเนาะท่านว่าเอาไว้คุ้มครองตัวนะครับก็คือพระรุ่นนี้เป็นพระกุนะครับเนาะ ยุคเดียวกับวัดประดู่ทรงไอทรงธรรมนะครับเป็นพระมีกิ่งนะครับนะนี่นะครับเห็นไหมครับนี่กิ่งนะครับสร้างยุคเดียวกันนะครับคือพระกุคงกระพันชาตรีอยู่แล้วนี่นะท่านเอามาแล้วท่านก็แจกสิทธิ์นะครับว่าเอาไว้คุ้มครองตัวนะครับ ก็คือพระรุ่นนี้นะครับนะพูดตรงๆสายหลวงปู่โดหลวงปู่เดินหนหรือหลวงปู่เทพโลกอุดรสาย พระสายในดงตามเก็บนะครับตามเก็บนะครับนะพี่นะมานะครับมาดู แนวทางการเล่นหานะครับผมจะบอกประวัติต่างๆนั่นแหละนะครับเพราะผมบอกแล้วนะครับเนาะ นะครับเล่นพระนะครับ สะสมเพราะศรัทธานะครับอยากให้เพื่อนพี่ๆศรัทธานะครับไม่ใช่แบบ ผมบอกไว้เลยนะครับพระรุ่นนี้ยังเล่นกันไม่แพงนะครับเราน่าเก็บนะครับไม่ใช่แบบ เป็นแสนนะครับเป็นล้านนะครับแล้วเราก็อ๋อแล้วเราก็สนใจถูกไหมครับ เพราะทุกวันเนี่ย ผมพูดตรงๆนะนะครับความโลภมันครอบงำชีวิตเราเพราะ ค่าครองชีพมันสูงอ่ะคือผมเข้าใจนะครับมันทำให้ชีวิตเรานะครับเช้ามาต้องหาเงินอะไรอย่างเงี้ยมันก็วนเวียนอย่างเงี้ยมันก็จะครอบงำกับไอ้สิ่งอย่างเงี้ยนะครับเป็นแสนนะเป็นล้านนะนะครับแต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าพระคืออะไรไม่รู้นะครับเนาะก็ ก็กูเป็นแสนเป็นล้านไว้ก่อนนะครับเนาะก็เดี๋ยวก็คนก็สนใจกันเองอ่ะ นะครับเนาะ เราก็เป็นช่องเล็กๆที่อนุรักษ์พระครูบาอาจารย์ไว้ละกันนะครับผมนะมา ดูแนวทางการเล่นหานะครับ นี่นะครับเนาะก็พระร่วงนั่งนะครับกุคลองทรงกระเทียมนะครับมันก็เห็นไหมครับมันก็พระแท้ดูง่ายนะครับพระกุเห็นไหมครับ เนื้อหาพระกุแล้วก็คาบขี้กุมันก็ใช่ไหมครับมันก็ง่ายๆนะนะครับแล้วก็ นี่นะครับก็เล่นหาทั่วๆไปนะครับเนาะ เนี่ยนะครับเว็บปงเว็บพระต่างๆนะครับนะดู นะครับเดี๋ยว นะครับ อันนี้อันแรกนะนะจะไล่ให้ดูนะครับเนาะนี่ ก็เล่นหาทั่วๆไปนะครับพระกุนี้นะครับผมนะคงกระพันชาตรีประสบการณ์เยอะนะครับก็มีพี่ๆหลายท่านที่เขา คอมเมนต์มานะครับว่า มีประสบการณ์กับพระรุ่นนี้เยอะพอสมควรนะครับเห็นไหมครับ ก็ปัดได้นะไม่มีนะ เพราะเขาก็เล่นหากันทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับเป็นพระที่พูดง่ายว่าจบง่ายอ่ะนะครับอีก อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะ นี่นะนี่นะเราดูพิมพ์นะครับเราดูแนวทางการเล่นหานะนะครับแล้วเราก็ เช่นเคยนะครับเรามาดูที่พระเรานะครับผม มันก็แค่นี้เองเล่นพระนะนี่นะนี่นะครับดูความเก่าแล้วกันนะครับเนาะ เนี่ยนะครับเนาะ ก็อ่ะนะครับเดี๋ยว เพื่อนพี่ที่เขาไม่รู้นะครับว่า หลวงปู่เดินหนอะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะได้แบบ ไปหา ข้อมูลต่อนะครับผม เขามีสายของท่านนะครับเนาะ เนี่ยมันมีใช่ไหม นี่นะหลวงปู่เดินหนหรือหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับท่านจะเป็นสายท่านเป็น สายในดงนะครับนะท่านจะมาในรูปแบบต่างๆก็คือมาสอน ลองไปหาประวัติดูนะครับนะพระเกจิที่ออกธุดงค์จะเจอท่านบ่อยนะครับแล้วก็ตัวพอพานทูบก้านทูบนั่นก็ใช่นะครับท่านมา ท่านมาสอนนะครับเนาะท่านมาแนะนำนะครับพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีนะครับเนี่ยนะครับ หลวงปู่เดินหนนะครับเป็นอีกสายหนึ่งที่ที่เราเล่นกันก็จะมีสายหลวงปู่ทวดเนาะสายหลวงปู่มั่นนะครับ สายหลวงพ่อเงินสาย สมเด็จโตนะครับเนี่ยนะครับเขาก็เป็นหลวงปู่อีกสายหนึ่งนะครับที่ที่ ที่มีคนศรัทธานะครับผมนะ นี่นะครับผม สายเนี้ยท่านเป็นสาย ปฏิหารนะครับ อิทธิปฏิหารนะครับเนาะ นี่นะครับผม ก็เป็นครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่งนะครับที่เป็นสายนี่นะครับแล้วก็อย่างที่เล่าไปนะครับเนาะ ท่านนะคว้าพระรุ่นนี้จากในอากาศนะครับแจกลูกศิษย์นะครับแล้วพอลูกศิษย์เขาคือเขาไม่ได้กันทุกคนนะ <laughs> เขาไม่ได้กันทุกคนนะครับเหมือนท่านรู้ว่าคนเนี้ยกำลังเจอข้อภัยอย่างเงี้ยท่านก็หยิบมาให้ แล้วก็เหมือนไปแห่กันดูนะครับไปแห่กันดูว่า เอ๊ะหลวงปู่แจกอะไรหลวงปู่แจกอะไรพอมาเทียบขึ้นมาก็เนี่ยนะครับ จะมีพระรุ่นนี้นะครับ ที่ท่านคว้ามาแจกนะครับผมนะ อีกรุ่นหนึ่งนะครับต้องมีหลายองค์นะครับเนาะนี่เห็นไหมครับนี่นี่นี่วัตถุมงคลสายหลวงปู่เดินหุ่นเห็นไหมครับนี่มันเด้งมาพอดี เห็นไหมครับ นี่ นะนะครับ เออเหมือนโดนจิตโดนใจนะเด้งมาพอดี จะได้มีหลักฐานเห็นไหมครับนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะครับผม นะ ก็นะครับเนาะ พระกูนะครับพระกูเนี้ยนะครับมีกิ่งนะนะครับมีกิ่งนะกิ่งดังนะครับเหมือน จากประวัตินะครับว่าสร้างยุคเดียวกับ วัดประดู่ทรงธรรมนะไอ้กิ่งของตะเคียนนะนะครับเนาะยุคเดียวกันนะครับแล้วพระกุบ้านเราก็รู้อยู่นะครับเนาะ คงกระพันชาตรีนะครับนำหน้านะครับผม นี่ เดี๋ยวกล้องดีๆนะครับ นี่นะครับเนาะ พระร่วงนั่งนะครับพระกรุคลองกระเทียมนะครับสุพรรณบุรีนะครับผมนี่ พระกุดูความเก่าพระกุนะครับคาบดินกุนะครับเนาะ นี่นะครับ พระรุ่นนี้มีกิ่งนะครับผม เนี่ยนะครับดูความเก่านะครับพระกุเห็นไหมครับ พระกุรุ่นนี้ครับก็คือเนื้อดินถูกไหมครับนะดูนะธรรมชาติไข่เนื้อดินมันดูได้พี่นะครับขาวแล้วก็แดงมีสีเหลืองเห็นไหมครับ ก็คือเขา พูดง่ายๆเขาเก่าแล้วเก่าอีกนะครับมันทับซ้อนกันนะครับมันมีความเก่าที่มันทับซ้อนกันนะครับ ไม่ใช่ความเก่าแบบวันหน้าเดียวนะครับดูนะครับนะมันใช้ดู เนื้อว่านเนื้อผงดินเก่าดินใหม่มันได้มันดูได้หมดนะครับเขาเรียกว่านะครับเทียบเคียงอายุนะบนวีนะครับ ดูนะนะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับ ดูนะนะดูคราบไข่นะครับผม นี่นะครับเนาะ ก็นะครับเนาะ บางทีนะครับผมคิดผมคิดว่านะครับพูดคุยกันนิดนะผมคิดว่านะครับพระเครื่องนะครับเนาะ พระเครื่องนะครับกับมันผมว่ามันคล้ายๆกับรถมือสองนะ ทำไมผมถึงมองว่าอย่างนั้นนะครับเนาะ พระเครื่องใช่ไหมครับหรือเซียนหรือคนที่ดูเป็นนะครับเนาะ ก็เหมือนรถมือสองนะครับเหมือนช่างอ่ะนะครับเหมือนช่างอ่ะ ผมอยากจะถามว่ามีช่างคนไหนบ้างครับที่เขาซื้อรถมือสองแพงๆถูกไหมครับเพราะเขาดูเป็นไงครับ ถูกไหมครับ เออ รถมือหนึ่งมันมีประกันผมเข้าใจได้นะแต่รถมือสองอ่ะนะครับช่างเขาดูเป็นไงก็เหมือนเซียนพระไงเซียนพระที่ไหนเขาไม่มีใครซื้อรับเขาไม่ซื้อประกันกันหรอกครับพี่ เขาจะบอกพูดกันเลยว่าราคาไม่ประกัน เขาจะเป็นอย่างนี้เลยเหมือนกันรถมือสองนะครับก็ค่าดูเป็นอ่ะ ดูกองดูเครื่องดูแม่น้ำเอ้ยไม่ใช่ดูแม่ดูหม้อน้ำถูกไหมครับดูเกียร์ดูอะไรมันดูเป็นนะครับ แล้วใครจะซื้อแพงอะครับช่างที่ไหนไปซื้อรถมือสองแพงช่วยบอกผมหน่อยนะครับ เขามีแต่ช่างพวกนี้เขาจะไปจับรถมือสองนะครับอาการน้อยๆแล้วมาปั้นขายถูกไหมครับ พระเครื่องก็เหมือนกัน จะมาแบบเฮ้ยกูเป็นเซียนนะเฮ้ยอย่างนี้กูห้าล้านเว้ยกูสิบล้านเว้ยกูห้าแสนเว้ยมันย้อนแย้งไหมอะครับ ถูกไหมครับ ก็เหมือนผมเหมือนกันนะครับถ้าคนที่แบ่งปันพระเครื่องกับผมจะรู้เลยนะครับนะบางคนเห็นราคาผมอะนะครับแล้วไปถามอีกคนหนึ่งพูดตรงๆเลยนะครับว่า เขาคิดว่าผมแบบขายพระแบบไอ้นี่นะนะครับขายพระแบบ เหมือนพระเก๊นะครับผมพูดตรงๆนะผมไม่รู้หรอกว่าเขาบอกเขาเขาพูดประมาณว่าทำไมถูกจังคนอื่นขายเท่านั้นเท่านี้นะครับ ผมบอกว่าผมไม่รู้หรอกว่าพี่ไปถามใครมานะราคาเท่าไหร่แต่ผมราคาเท่านี้นะครับผมประกันให้ให้เท่าเขานั่นแหละ เหมือนกันพระสององค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ เออนะครับเพราะผมบอกว่าผมเป็นเซลล์เก่านะผมดูทุนเป็นหลักนะครับผมมีกิจการส่วนตัวผมไม่ได้แบบ ต้องไปคำนึงถึงค่าเช่าตู้ค่าเช่าที่ลูกน้องอะไรผมไม่มีนะครับผมมีเวลาว่างผมก็ทำคลิป ก่อนออกไปทำงานนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเนาะ นะครับแล้วก็เจอพระ มีคนทักมามีเจอพระแล้วก็พวกพี่ๆที่เขาแบบสายเล่นพระด้วยกันเขามีผมก็แบ่งปันเขามาเนี่ยเขาก็แบ่งปันให้ผม นะครับผมจะไปเอาโหต้องฟาดฟันกันให้ตายนะครับเนาะ มันไม่ใช่นะครับเนาะเหมือนง่ายๆนะครับเนาะถ้าใครที่คุยกับผมจะรู้นะครับจะมี หลวงพ่อเงินวัดท่ามาไฟนะนะครับเนาะ นะครับผมแบ่งปันพูดตรงๆนะนะครับคนที่เช่าของผมจะรู้ดีนะผมแบ่งปันประมาณ สามพัน สี่พัน นี่แหละ ผมแบ่งปันอยู่แค่นั้นมีคนทักมาขายผม หกพัน น่ะ นะครับ ผมก็เอาให้ดูว่าผมแบ่งปันอยู่เท่านี้ คนที่ หกพัน เขาบอกเขาเอาคลิปของอาจารย์คนไหนมาไม่รู้นะครับเขาว่าเล่นเล่นกันแพงแล้วนะเขาแบ่งกัน หกพัน อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ ผมแบ่งอยู่ สามพัน สี่พัน เองนะนะครับ นะครับผมก็บอก ผมแบ่งออกอยู่เท่านี้นะครับแล้วผมซื้อคูณ หกพัน อ่ะผมจะขายยังไงอ่ะ ถูกไหมครับ เออนะครับก็ย้อนไปนะครับเนาะมันเหมือนกันนะครับรถมือสองกับพระเครื่องนะครับแล้วเราดูเป็นอ่ะ ถูกไหมครับเราดูเป็นนะครับ มันก็ใช่ไหมครับก็ซื้อเข้าขายออกมีมาจิ้นมีกำไรนะครับมีมากำไรมันก็เอาละ นะครับมันก็แค่นั้นเองแบ่งปันกันนะนะครับก็ถือว่า ผมคิดของผมนะครับเนาะมันคิดว่านะครับคนเรานะนะครับมันก็อยู่ที่ศีลนะครับเนาะศีลทานสมาธิหรือภาวนานั่นแหละนะครับมันก็คิดอยู่อย่างเงี้ยสามอย่างนะครับศีลทานภาวนานะครับเนาะ ผมทำอย่างเงี้ยผมคิดของผมนะนะครับคือใจเราเป็นบุญนะครับเนาะเราเหมือนเราทำทานนะครับเนาะ คือเราแบ่งปันพระดีๆนะครับเนาะมันก็เป็นทานอย่างหนึ่งนะแบ่งปันพระดีๆให้เพื่อนๆพี่ที่เขาศรัทธานะครับเนาะที่สะสมเพราะศรัทธาเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับเนาะเขาได้ใช้พุทธคุณนะครับผมว่าผมได้บุญนะ เพราะผมไม่ได้แหกตานะนะครับผมก็เล่นตามความรู้ความสามารถตัวเองนะครับเนาะเห็นไหมครับผมไม่ค่อยจะแบบ ไปอ้างคนนั้นคนนี้อะไรเท่าไหร่ผมแค่เทียบเคียงในสิ่งที่ ให้เข้าใจได้นะครับเนาะบางทีที่อาจารย์เหล่านั้นนะเขาสอนแล้วมันแบบมันเป็นแนวทางเดียวกับผมนะนะครับแต่มันก็มีหลายๆอย่างที่แย้งกันอันนั้นเราก็ไม่พูดถึงนะครับเนาะก็เป็นแนวทางของอาจารย์ของเขาไปนะครับแต่สิ่งที่ มันเป็นแนวทางเดียวกันนะครับเราก็พูดนะครับเพื่อที่จะแบบว่า อาจารย์เหล่านั้นเขามีชื่อเสียงนะนะครับความเข้าใจมันจะ มันจะง่ายกว่าผมนิดนึงนะผมไม่ได้มีคนมีชื่อเสียงอะไรนะครับเนาะก็นักสะสมมือเล็กๆคนหนึ่งนะครับที่แบบไม่มีหน้าร้านไม่มีตู้ขายพระไม่มีอะไรเลย นะครับก็คือมีแค่ประสบการณ์นะครับ การซื้อขายเก่าๆมาตั้งแต่ยังไม่มีโซเชียลนะนะครับก็ นะครับก็ พอถึงจุดหนึ่งนะครับที่แบบมีลูก มีลูกแบบทำธุรกิจอะไรที่มันแบบวุ่นวายก็ก็หายไปพักหนึ่งนะครับแต่แล้วตอนนี้มันมาก็ มาดูใน YouTube นะครับบางทีก็บางทีเห็นแบบ ผมผมคือผมพูดตรงๆเลยนะนะครับ มาเห็นแบบ คือห้าล้านนะไอ้ไม่ใช่แบบห้าล้านนะคือแบบสามแสนสี่คืออะไรก็จะพูดแต่เรื่องเงินนะ นะครับคือ มันนะครับเนาะพระเครื่องครับพี่นะผมมองว่ามันต้องศรัทธามาก่อนนะ สะสมเพราะศรัทธานะครับไม่ใช่แบบห้าล้านสิบล้านแล้วมันแบบ มันเหมือนแก๊งตกทองอะครับที่ที่สมัยก่อนที่ที่อาราบาดอะมันก็เหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับเนาะ นะครับคุณจะได้รับเงินรางวัลนะทองห้าบาทสามบาทนะหล่นไว้ป้ามีสองหมื่นไหมมาแบ่งกันลอตเตอรี่ปลอมอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นเหมือนแบบ มันเหมือนมิจฉาชีพอะครับเนาะคือพระเครื่องนะครับเนาะเขาศรัทธาเท่าไหร่เขาก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับผมว่าคนที่เขาสนใจพระผมว่าเขามีความรู้อย่างนี้ระดับหนึ่งนะมันมันไม่จำเป็นต้องแบบนำหน้านะครับเนาะว่า นะครับเนาะห้าแสนเว้ยนะครับรุ่นนี้เป็นแสนเป็นล้านเลยนะอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันไม่จำเป็นนะครับแล้วด้วยความที่ผมเห็นอย่างเงี้ยมาในใน YouTube นะผมว่ามันมัน ผมว่ามันผิดทางอะนะครับมันผิดเจตจำนงของ ของอาจารย์ครูบาอาจารย์เก่าๆแล้วก็เจตจำนงที่ผมเล่นพระมาด้วยนะนะครับเพราะผม ผมศรัทธานะครับเนาะผมถึงจะบอกว่า ผมจะบอกว่าพุทธคุณของพระองค์เนี้ยนะครับน่าใช้ยังไงอะไรดียังไงนะครับเพื่อให้เพื่อนพี่เกิดความศรัทธานะครับผมก็เลยมาทำช่อง YouTube นะครับเนาะ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่พี่พี่เข้าใจผมนะนะครับก็กดติดตามเป็นความรู้กันนะ นะครับก็เอาความรู้ผมไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดหรอกนะครับก็เอาความรู้ผมแจมแจมแซมแซม แจมแจมเสริมเสริมไปนะครับเนาะก็ เอาไปวิเคราะห์นะครับนะพี่นะเอาไปแบบวิเคราะห์หาข้อมูลต่อนะครับเนาะจะได้แบบ มีของดีนะนะครับมีของดีติดตัวคุ้มตัวนะครับเนาะให้ลูกให้หลานให้เมียให้ครอบครัว นะครับพระแท้มันก็คือต้องแท้นะครับเนาะก็อย่างที่หัวเครื่องหัวเรื่องวันนี้นะครับเนาะ พระดีไม่จำเป็นต้องแพง นะครับ แค่นี้เองนะไม่มีนะก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนั่นแหละนะครับที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับต้องเป็นกำลังใจให้กันนะครับเสมอมาตลอดมานะครับผมนะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับถ้า พอจะมีประโยชน์พอจะมีความรู้นะครับในการสะสมพระนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยละกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ